Three, two, one.
มึงดูแล้วมึงคิดว่ามึงมีอารมณ์เหรอ
เฮ้ย
เห็นว่ามีอารมณ์ว่ะ
มันออกจะสนุกอะเพื่อนแม่งโคตรฮา
คือไม่ มึงคิดมึงฟังกูนะ
ไม่เชื่อมาดูสิเพื่อนชี้
กูกูดู พวกมึงดูแล้วเนี่ยมีอารมณ์กันกูดูแล้วกูหลอนเห็นไหม
เฮ้ย อยู่ดีๆก็หนาวอ่ะเพื่อน
กูกูนี่นึกเลยครูครูที่ปรึกษาเราอะ
หนาวเฮียดูไก่แล้วหนาว มึงร้อนเหรอไอ้ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครูครูที่ปรึกษาเราอะ เล่าเรื่องอยู่ใช่ไหม เห็นเล่าว่าตอนแถว
เออ
เนี่ยอาคารสี่นี่แหละชั้นสามเห็นมันบอกว่ามีคนไปตายในห้องน้ำว่ะ
เออว่ะกูก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน
แต่เมื่อไม่กี่ปีที่แล้วอ่ะที่จริงมันเป็นตำนานแต่เมื่อกี่ปีที่แล้วมันมีคนหาย
เหรอ
เออมันมีคนไปลองดีเห็นไปพูดอะไรที่
แบบไม่ดีเหรอ
ห้องน้ำนี่แหละเพื่อน
อ๋อ แล้วมึงคิดว่าคนนั้นตายหรือว่าคนนั้นแบบหายไปแล้ว
แล้วทีนี้
คือมันหายไปแล้วมันก็ต้องตายสิวะ
หายไปในมิติหรือเปล่า มึงรู้ได้ไงอ่ะมึงเป็นพ่อเขาเหรอ
เออ
โอ้โหแย่จัดเลยมึงเนี่ย
บ้าแล้ว
กูได้ที่กูได้ยินมาแค่ลาออกนะ
มึงมึงดูกันต่อไปเถอะกูกูว่ากูปวดฉี่ละ
เฮ้ยทำไม ทำไมทำไมมันหนาวจังวะ เนาะว่าไหม
เราเปิดแอร์
อ๋อเอา so sorry
I'm so sorry
ไปไหนอะเพื่อน
กูกูว่ากูเริ่มกลัวแล้วพวกมึงมากับกูหน่อยดิ
เออว่ะกูไปด้วยเฮียกูไม่อยากอยู่คนเดียว
อ๋อเหรอ เออกูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วย
เออมึงมาเพื่อนเพื่อนกู
กูไม่อยากอยู่คนเดียว
เพื่อ
เอ้า
คันหัวเหมือนข้างล้างอ่ะ
เอาไงสัตว์อะไร
ไอ้เหี้ยไม่รู้หรอก
มึงบ้าเปล่าไปกูกลัวผีกูผีเข้าห้องน้ำแล้ว
ผี เข้ารอดอบ เมื่อเดือนที่แล้วมันยังอย่างนี้อยู่เลย
ไป
ไม่ได้ซักผมอ่ะ ใช่ไหม
เอ้าไม่ลงเฉย
ควายควายควาย
เวลาแม่งโคตรกากเลย
ควาย ควาย
ไม่เป็นไรกูเป็นเด็กดี
หมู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 เรียกกูไม่ได้ถามมึงเป็นเด็กดีกูมาเข้าห้องน้ำมึงมาทำ
ไปไปไป
เฮ้ยช่วยกูด้วย
โอเคโอเคเพื่อน
ไอ้ควาย
อะไรวะ
ชั้นสองมันปิดไปนานแล้วไอ้เหี้ยถ้าจะขี้ต้องไปขี้ชั้นสาม
กูรู้ไหมล่ะ สาม
โอเค
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไป
let's go
แต่ว่ามันอยู่แต่ว่าผีอยู่ชั้นสามใช่ไหมวะ
เฮ้ย ขอบใจนะเพื่อน
กลัวเหี้ยอะไรแค่ผีไป
อืม
กูไปเก็บมาจากถังขยะมา
เร็วรีบ
มึงเฝ้ากูด้วยนะ
เพื่อนแน่จริงมึงขึ้นบันไดเรือสามเก้าเป็นเปล่า
บ้าเหรือสัตว์อาชีพ
แน่กูทำได้นะเว้ยแต่กูเกือบตายอ่ะ
มึงเป็นหมูแท้ขนาดนี้มึงกินข้าว
เอาจริง โอ้เกินไปว่ะ
มึงมันเป็นหมู เฮ้ยพวกมึงรอกูอยู่นี่นะเว้ย
โอเคเพื่อน
แต่พวกมึงอย่าหนีนะ
ไม่หนีหรอกเพื่อนไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
ได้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 
ไว้
แต่มึงหนีมึงเจอแหละ
ได้ได้เดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดให้เลย
ได้ได้ได้ ปิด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 
เหม็นเหม็นเหม็นขี้
เห็นว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โห ดูแต่ละตัว ห้องน้ำแม่งเปิดอะปิดได้ห้องนี้ห้องเดียวอ่ะ สงสัยคงต้องเข้าแล้วแหละ อืม อะไรก็ตามขากูคะ ไอ้เนี่ย พวกมึงพวกมึง เฮ้ยพวกมึงแม่งช่วยกูทีไอ้สัตว์แม่งเปิดประตูยังไงวะ ไอ้เหี้ย ผี พวกมึงพวกมึง พวกมึงมาช่วยกูหน่อย
เอาเอาฮักไอ้เหี้ยฮักฮักไอ้เหี้ย
เฮ้ยพวกมึงช่วยกู
เอ้า เป็นเหี้ยวะ
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
เอาเป็นเหี้ยอะไร
เป็น มึงเป็นเหี้ยอะไร
อะไรวะมึงก็ไม่ดูดิไอ้เหี้ยไหนวะ
มึงเป็นเหี้ยอะไร ไหน ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มี ไอ้สัตว์เดี๋ยวมันมีจริงด้วย
ไม่มีเหี้ย
กูไม่เชื่อมึงมาดูเลยเหี้ยกูแม่งขี้เกือบลาด
บ้าเปล่า
หลอนเนี่ย
กูว่ากูเห็นจริงๆนะเว้ยพวกมึง
มึงหลอน
จริงเหรอมึงหลอนหรือเปล่า
เออแต่มันเห็นจริงๆแม่งกูกูเริ่มไม่อยากอยู่แล้วพวกพวกมึงเจ๊ขี้ไหมเหนื่อย
ไม่นะกูจะกลับบ้านละ
กูไม่ขี้หรอกไอ้เหี้ย
เรื่องของมึงกูจะกลับแล้ว
เออกูก็จะกลับด้วยไป
แม่งเรื่องนี้แม่งไม่สนุกเลย
แต่ว่ามันไม่มีจริงนะเพื่อน
มึงหลอนยาแล้วเพื่อน
นายเติมมาเยอะเกินไปหรือเปล่าวะไป
อย่าไป กลับกลับกลับ
เฮ้ยกูไม่จริง
ไปไปรีบลงขับไปกันเถอะ
แอฟริกาไม่มีผีโว้ย แบร่แบร่
คือ จะเล่าเรื่องคร่าวๆนะครับหยุด ตลอดที่ผ่านมาคือเพื่อนแกล้งเพื่อนนะครับมาร์คได้แกล้งแมน อะไรประมาณนี้จบคัด
ฮะ
แย่จัดเลยแล้วระหว่างถ่ายทำอ่ะมีคนปวดขี้จริง
มึงทายอยู่เหรอ
ชินภัทรปวดขี้ แล้วที่สำคัญกลัวไอ้ตอนแรกอะไอ้มาร์คแม่งแสดงโคตรดีไอ้ที่ลืมกดถ่าย
อุ้ยไอ้เหี้ยเฟรมแรกตอนขึ้นน่ะไอ้เหี้ยโคตรสวยกูบอกเลยได้ฉากนั้นนะโคตรดีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลืมถ่ายโอ้โห ไอ้เหี้ย
กูไม่ร้องไห้
พ่อมึงเยอะไอ้เหี้ยแล้ว
ไม่ได้ตีลังกาทับหลังได้ไอ้เหี้ย
ฉากฉากตอนไหนวะ
เฮ้ย
ฉากฉากเปิดปิดไฟอ่ะ
เออ
ปิดไฟนะ
และที่สำคัญ แอฟริกาไม่มีผีกูกูหาตอนที่มาร์กไหนเหี้ย โคตรเหี้ยเลยแม่งมันมันยังวิ่งไปก่อนนี่ เบื้องหลังไงเพื่อนเดี๋ยวกูทำเอง
จบแล้วจ้ะ
มา
เอ้ยถ่ายรูปรวมก่อนเพื่อน love
ตรงนี้
เออปิดปิดปิด
เอา
อ้าวเหี้ย
เอาจะไปไหน
มึงรีบไปตาย